คือขั้นตอนต่อไปของเราเราจะลงปูนกับตัวนี้
ตอนแรกอะเรามีต้นไม้กับหินแล้ว EP นี้เราลงทุกอย่างมารวมกัน
มึงหมักปุ๋ยเห็ดปะเนี่ย
มา
ไอ้หมักไอ้สัตว์เขาไม่ใช่มือเหี้ยแล้วขยันขนาดไหนกูต้องเป็นตากล้องด้วย
สวัสดีครับพบกับพวกเรากับรายการ Hobby Tea Time
พี่ที่จ้าครับผม
นะวันนี้ Hobby Tea Time นะเราจะมาสานต่อส่วนที่เราทำกันไว้แล้วแต่ยังไม่เสร็จน้ำตกที่เราจะทำเนี่ยเราดีไซน์ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เรายังขาดเวลาในการทำงานซึ่งล่าสุดเราคือเพิ่ง
ครับ เทปูน
เทปูนไปใหม่แล้วกว่าจะแห้งนี่เพิ่งแห้งลองจับดูยังอุ่นๆอยู่เลย
ยังแต่ยังนิ่ม
อุ่นไหมอุ่นไหม
นิ่มๆตัวนี้ biceps
นิ่ม
อุ่นไหม
ยังไม่แข็งแรงต้องไปยก weight เพิ่มสัก 3-4 กิโล
แขนกูหรือเปล่า
5 นาที
อ๋อขอโทษ
อยู่นี่
ธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องเกรงแป๊บเป็นไง
เป็นไง ได้เท้าความ EP ที่แล้วคือคอนเซปต์เราเทปูนต้องเสร็จวันเนี้ยเราจะทำอะไรต้องเสร็จ
วันนี้เดี๋ยวเราจะลองขึ้นโครงให้น้ำตกมันมีเป็นชั้นๆก่อนสมมติเราขึ้นน้ำตกเป็นชั้นเสร็จใช่ไหมเราเอาหินมาวางเอาปั๊มน้ำสูบดูดน้ำเสร็จ
ถูกต้อง ก็จบแล้ว
ก็คือสมมุติก่อนว่าเป็นน้ำตกแต่ความสวยยังไม่ทำภาพในหัวกูคืออะไรรู้ไหมเหวสุวัต
โหนี่ไนกาล่าเลยนะครับน้ำตกใหญ่ที่กินพื้นที่ขนาดแคนาดาอเมริกาเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดของคุณนะ
ใหญ่ไป
เท่านี้
ของผมนี่เดี๋ยวเราจะเป็นน้ำตกไซโยกเราจะย่อเป็นไซโยกเล็กเราจะทำมาสัก
แต่ยกน้อยโอ้โหหลายชั้นแล้วมึงหลายชั้นแล้ว
6ชั้นเลยเหรอ
โอ้สักประมาณ4ชั้นน่ะ
มึง <laughs> แล้วนับ7 8 9 10 นี้
เพราะว่าอิฐบล็อกเนี่ยเรามีประมาณนี้แต่เพราะว่าเราต้องอิฐบล็อกมาเรียงแต่ตอนนี้กูรู้สึกว่าเสาไม่สูงไปเอาดินมา
ใช่
turn แล้วก็อิฐบล็อกมาวางว่าจะได้กี่ชั้นงั้นงี้
เอาเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเอาผ้าใบดำนี่ออกก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองเอาหินน่ะอิฐบล็อกอิฐซีแพคอะมาเรียง
เต้นซะหน่อยเต้นซะหน่อย แตบแตบแตบแต่แตบแตบแตบแต่แตบแตบแตบแต่แตบแตบแตบ เฮ้ย
มึงต้องจินตนาการก่อนว่าน้ำตกเราอ่ะมันจะต้องแบบสมมติเอาตรงนี้ด้วยนะขึ้นมานี้หน่อยหนึ่ง
อืม
สมมติเอาดินลงให้เท่านี้ใช่ไหมแล้วก็นี่วางข้างบนแล้วก็ถัดมาเป็นเอาอันเนี้ยวางตรงนี้อันหนึ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะงั้นมันต้องออกมาอีกมันถึงจะดูไม่ชัน
อืม
งั้นเดี๋ยวลองเอาดินถมตรงนี้ก่อนแล้วกันหน่อยหนึ่ง
อืม
โอเคได้
เอาเสาไม้ออกสองเสา
ทำไมอ่ะ
มึงจะเอาไม้ไว้เหรอไอ้ห่าไม่เวง
โอ้ยแข็งแรงนะ
ใครเป็นหัวหน้าไงโอนาอกน้อย
อ๋อคือเป็นหรือว่า
อกขาวขาวโอ้น้อย ดำมงดำ โอ้น้อย อก เชี่ยหัวหน้า
เฮีย
โชคชะตาฟ้าสั่งทำตามกูบอก
งั้น ไม่หัวหน้าต้องทำให้ลูกน้องเห็น
ได้เดี๋ยวเราถมดินตรงนี้ให้ระนาบมาเท่ากันเห็นรูๆป่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแห้งแล้งยังวะ
เดี๋ยวเราจะซ้อนอิฐเป็นชั้นๆใช่ป่ะแล้วก็เอาดินถมน่าจะมีสักอีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ป่ะ
ครับผม
นี่ไง อ่ะ
เฮ้ย
วางข้างบน
เชี้เป็นรูปเป็นร่างว่ะ
งั้นอันนี้ลองเทิร์นให้สูงสุดไว้ได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยหลั่นลงมา
พี่ขอแรงหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ต้องก้มหน้าหลอกมาเลยเดี๋ยวแจกวับใครหน้าสวยรออยากออกกล้องมาคนของ
นี่นะครับก็เป็นเด็กฝึกงานของเรานะครับเจนที่18ของเรานะครับ
วางบน เอาละครับน้องขจรครับผมถึงตาถึง
น้องขจรนะครับ
แล้วก็น้องจอนนี่ครับมึงชื่ออะไรนะ
ปอน
เจียวเล็กอยู่ก็บอกว่าจิ๋วเล็กครับ
เจียวเล็ก <laughs> ถ้างั้นไอ้เหี้ยเนี่ยต้องเติมป่ะ
จูเล็ก
เดี๋ยวถมตรงนี้ให้หมดเลย เฮ้ยเฮียอิดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่ที่เราจะไม่ได้มาวางงี้ไง
กูบอกแล้วอันนี้มันสูงไปสมมติลดหลั่นลงมา
มึงจะเชื่อมกันไงติดกันไง
แค่นี้ก็ดูสูงอยู่นะลงมานี่ลงมานี่
แล้วเนี่ยเพราะเรามีต้นไม้เรามีหินอยู่งี้ต้นไม้ปิดข้างบนอีกเป็นพุ่มอีก
ใส่ให้มันอยู่บล็อกเนี้ย
ได้พี่
เอาอันนั้นโกลงมาดีกว่า แคลอรี่ที่เสียไปไม่เกิดประโยชน์เฮ้ยไอ้เหี้ยเกิดว่าเฮ้ยเรากำลังว่าเขาโดยที่เราไม่รู้เจตนาของเขาพอแล้วตอนนี้เนี่ยจะวางรากฐานของชั้นน้ำตกอันนี้เป็นชั้นที่อยู่ใกล้น้ำที่สุดเฮ้ยไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นน้ำเราก็จะไม่ถึงนี่ดิน้ำเราก็จะต่ำๆเงี้ยดิ
อ้าวอย่า แล้วคือเขาทำอะไรไม่บอกเราเลยนะ
ไปตั้งนอนไหม ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ไอ้เหี้ยพจนานุกรมฉบับใหม่
อ่ะ อยู่
ได้นี่คือได้
<laughs> เชี่ยเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์ดีว่ะ ไม่เดี๋ยวต้นไม้ปิด
พวกเดี๋ยวเราปั้นหัวพญานาคหัวมังกรไหม
เสียบไว้
ปั้นห่อไปเลย
เราทำอะไรเกี่ยวเสา
แขวนป้าย
ยี่นี่ส่ง
ไม่เป็นไรไม่เสาอย่าเพิ่งไปกังวลมาดิ
ตบเลยตบเลยเลย
นึกภาพทั้งหลุมเอาขึ้นมาโปะนี่ทั้งหมดอ่ะไอ้เหี้ยแน่นอยู่นะว่าอยู่
ก็คือเราจะเอาถุงดำมากบก่อนใช่ไหม
ถุงดำมันจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือของพื้นนี่อีกส่วนหนึ่งของตัวน้ำตกไหล
เอางี้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนหัวหน้าแล้ว ให้กูเป็นเลยป่ะ
เนี่ยเอาไหมเอาดินกบๆแล้วค่อยเอาหินเนี่ยเสียบเพราะว่าพอยของเราคือเอาเหี้ยเนี่ยมาเป็นโครงเพื่อให้ดินแน่นก็คือเนี่ยแหละดินก็กบขึ้นไปเรื่อยๆมึงลองแซะตรงนี้ออกเลยมันยังแข็งเลย
เข้าใจ
บักตองหน่อย กันล่วงกันล่วง
ผมลองหน่อยผมคิดสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะขอผมได้มีโอกาสได้ทำน้ำตกได้ไหม
เอาไป
ลองไงกะ
ขอลองขอลองดู
ไม่ไปลองอะไรเยอะแยะ
เนี่ยวางภาพอย่างเงี้ยมักเข้าไปเอาผ้าใบปูจับจับจับแล้วเอาหินพวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมาวางเป็นขอบเอาดินกลบและหินแดงวางเป็น layer เป็น layer อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้ข้อเท้าคือพลิกไอ้สัส เจ็บเลยเอาไงแป๊บ
กูไม่น่าจ้างโฟร์แมนคนนี้มาเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกูลบรูปทิ้งไปยังวะ อ๋อนี่ไงตอนนั้นที่เราเรียงไม่กี่ชั้นเอง
นี่ไงแค่นี้เอง
ใช่ไหมที่เตี้ยๆก็ทำรูปไว้แล้วแล้วก็เนี่ยมีซุ้มแบบ1ซุ้ม2ซุ้ม3ซุ้มแบบมินิมอลแล้วข้างๆนี่คือเอาดินกบเนี่ยโซนพื้นข้างล่างเราจะใช้หินแบนใหญ่ๆใช่ป่ะส่วนตามซอกอ่ะเราก็จะใช้หินเล็กที่อยู่ในถุงขาวน่ะภาพในหัวน่ะสวยชิบหายเลย
เตี้ย ทำตามรูปแต่ข้างหลังมันสูงไปไม่ต้องสนใจข้างหลังเลย
ได้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วหลังจากที่เราถ่ายมา2ชั่วโมงเต็มนะครับเราจะทำตามรูปที่เราวางแผนกันตั้งแต่ต้นนะฮะ
ครับ นี่มาแล้ว
มา
แต่ขอดูรูปอีกทีลืม
ไม่ได้สวยอย่างที่คิดเลยครับ
เรามีน้องลูกมือเราเพิ่มเติมครับก็คือ
น้องจอห์นนี่และ
ไบอัน
ไบรอัน
and จอห์นนี่
จอห์นนี่คือคนนี้นะครับ
นี่จอห์นนี่
นี่คือไบรอัน
นี่ไบรอัน นั่นเป๊ะ
จะโตเป็นต้นปูนเป็นตึกที่สวยงาม
เฮียเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะแป๊บ
กี่วันมันเซ็ตตัวไว้มาก
กูว่า
สมองมึง
2-3 วันนี้แม่งก็แห้งเซ็ตแล้วนะ
ถมอีกหน่อยหนึ่งพอ
ถมถึงตรงไหน
ผมนี่ถึงนี่เลย
ได้
น้ำตกแบบงานช่วยอ่ะอันนี้เอาช่วยแล้วนะ
ไม่อย่าเรียกว่างานช่วยเขาเรียกว่าน้ำตกธรรมชาติ
ช่วยแบบธรรมชาติตอนนี้เราทำขั้นบันไดหลังจากงงอยู่นานว่า
ครับ
จะทำยังไง
ทรงจะออกมาแนวไหน
โอ้โหถึงกลับไปไม่เป็น
ถึงขั้นทะเลาะจนไอเติ้ลหายไปแล้วอะ
ถึงขั้นแบบก็หักกันได้เลยอ่ะ
หักไม้
ไม้เอามาดามข้างใน
โอเค
ใช่ครับผม
นี่คุณสมัครเขาลดน้ำกับดินที่เราโปะไว้เดี๋ยวเราจะทิ้งให้ดินมันเซ็ตตัวจนแห้งเหมือนดินธรรมชาติเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเอาหินมา
ถูกต้อง
decorate แล้วก็วางผ้าใบเพื่อเป็นลำดับชั้น
เนี่ยอย่างดินพวกนี้เรามาแข็งเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวพอมันแห้งมันเซ็ตตัวมันจะอยู่
EP นี้คือเสร็จแล้วนะ
EP นี้คือเราขึ้นโครงแล้ว
เขาเรียกว่าขึ้นโครงอย่างน้อยมันมีความก้าวหน้าของการทำงานเพราะว่าเราทิ้งเป็นบ่อมานาน
วางขึ้นโครงแล้ว
อันดับต่อไปคือเราจะลงผ้าใบ
อีก2อาทิตย์
เพราะว่า
ให้ดินเซ็ตตัวแต่ผมเชื่อนะว่าน้ำตกของเราแม่งต้องเป็นน้ำตกที่สวยงามและพรีเมียม
ก็อย่า คือภาพจบเอาหรูหราดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับน้ำตก DIY
นี่ น้ำตกบ้านๆไม่มีงบไปจ้างเขาก็ต้องทำกันเองขัดใจผู้ชมนิดนึง
ของเราแบบว่า ก็สำหรับงานสวนก็คือที่พวกเราทำก็คือตั้งใจลองทำเองดู
ทำด้วยตัวเองครับ
ว่าแบบสิ่งที่เราคิดมันได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ลองทำดูแบบว่างาน
ใช่
DIY เหมือนฝรั่งทำไง
ถูกต้อง
อันไหนเดี๋ยวผิดเราก็แก้กันไปใช่ก็ออกแนวมั่วลูกมั่ว
ใช่ ลูกมั่วมองความน่าจะเป็นว่าแบบน่าจะแข็งแรง
ลูกมั่วมาเยอะ ปกติรู้จัก อันนั้นจะแข็งแรง
โอเคครับสำหรับ EP นี้ EP ขึ้นโครงน้ำตกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิป
ครับผม
มึง
ต่อๆไปวันนี้ขอจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่มึงจะสวัสดีครับ